สวัสดีค่ะ ครูใจกวางโหราศาสตร์ไทยรู้ดวงเพื่อบริหารชีวิตนะคะ วันนี้นะคะ ครูใจกวางนะคะจะมาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ว่าจะมีโอกาสเกิดเหตุอะไรในชีวิตเราบ้างนะคะอ่าใครบ้างคะที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะ กดเลขสามนะคะ มาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ราศีเมษนะคะ ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ ในพื้นดวงของท่านทุกท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษเนี่ย มีดาวพระราหูเนี่ยนะคะค้นทรัพย์นะคะ มาประมาณหนึ่งปีกับอีกสองเดือนแล้ว จริงไม่จริง ถ้าจริงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะคำว่าตำแหน่งราหูค้นทรัพย์เนี่ยหมายความว่าคนที่เกิดในลัคนาเมษนะจะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือหาทรัพย์มาเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์ออกไปอย่างรวดเร็วทันทีเป็นไหมคะ ในหลักโหราศาสตร์นะคะเขาบอกว่าบุคคลใดก็ตามนะคะ ถ้าเรานะคะมีดาวพระราหูเนี่ยสถิตอยู่ในภพกระดุมพระคือภพการเงิน คุณเห็นไหมเลขแปดตอนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวจรเนี่ยโคจรอยู่ที่ภพกระดุมพระของลัคนาเมษทำให้คนเมษเนี่ยเกิดสภาวะนะคะ หนึ่งอาจจะมีการเขาเรียกว่ากล้าตัดสินใจ หรือว่าเป็นช่วงที่หุนหันพลันแล่นนะคะ อารมณ์อาจจะแปรปรวนนิดนึงนะคะอาอาจจะมีเรื่องภาวะส่งผลทางอารมณ์บ้าง แล้วก็สิ่งที่เด่นชัดก็คือลาดาวพระราหูนะคะ อยู่ในภพกระดุมพระแปลว่าทุกครั้งเวลาคุณได้เงินมาเนี่ย มันจะมีเหตุให้ต้องได้ใช้จ่ายหมดไปทันที จริงไม่จริงคะ ช่วยบอกหน่อย แต่สิ่งนี้นะคะครูใจกวางอยากจะให้เป็นเขาเรียกว่าแนวทางเพื่อที่เราจะบริหารชีวิตเนี่ยนะคะ คือถ้าในช่วงที่เราต้องจ่ายเนี่ยค่ะหรือเราต้องใช้เนี่ยนะคะ ให้เราดูในเรื่องของการลงทุนไว้ หรือในเรื่องของการสร้างไว้ เพราะในเมื่อมันจะต้องจ่าย เราก็ต้องจ่ายให้มันเกิดประโยชน์จริงไม่จริงคะอ่าใครเห็นด้วยนะคะ พิมพ์คำว่าจริงให้หน่อยนะคะ แล้วก็ ให้คุณรู้เลยว่าในสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยในช่วงเนี่ยก็คือให้เรานะคะพยายามทำทานบ่อยๆ เลี้ยงอาหารคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ทำบุญสุนทานก็ได้นะคะ หรือว่าเลี้ยงอาหารสัตว์ต่างๆก็ได้ เพื่อที่จะให้เป็นการที่เรานะคะใช้จ่ายทรัพย์ไปให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้คือสิ่งที่หนึ่งและเกณฑ์ในของเดือนมีนาเนี่ยนะคะ ดาวตัวเองนะคะจะมาสถิตภพการงานนะคะ แต่เป็นดาวมรณะด้วยหมายความว่าหนึ่งคุณอาจจะมีการเกณฑ์การเดินทาง หรือการเปลี่ยนงานไปเจอสิ่งที่ใช่ และได้ทำงานมากขึ้นนะคะ นี่คือเดือนมีนาของราศีเมษค่ะ